พรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสามสิบหกเสียงนะครับก็พร้อมโหวต ให้กับทางพรรคเพื่อไทยพรรครวมไทยสร้างชาติสามารถบริหารงานได้ทุกกระทรวงอยู่แล้วมีบุคลากรที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสสนะครับหลายท่าน วันนี้นะครับคณะเจรจา ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับได้มีการพูดคุย กับคณะเจรจานะครับของพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วทั้งสองฝ่ายนั้นนะครับได้มีการพูดคุยกัน นะครับอย่างเป็นทางการ ซึ่งที่ผ่านมานะครับทางพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้มีการ เรียนไปยัง พี่น้องสื่อมวลชนครับว่าการที่จะร่วมรัฐบาลนั้นก็จะต้องมีการพูดคุยอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้คณะเจรจา ของทั้งสองพรรคได้มีการพูดคุยกันนะครับอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็เห็นพ้องร่วมกันนะครับในการที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับจะได้เข้าร่วม รัฐบาลนะครับเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราและที่สำคัญนะครับก็จะเป็นการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น กับพี่น้องประชาชนนะครับต่อไปด้วยนะครับซึ่ง จุดยืนของพรรคที่สำคัญนะครับที่อยากจะเรียน พี่น้องประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็คือจุดยืนของพรรครวมไทยสร้างชาติคือการที่เราจะไม่ร่วมงาน กับพรรคการเมืองที่มีนโยบายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้ยืนยันครับว่าในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีพรรคการเมืองดังกล่าวนะครับที่มีนโยบายในการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับและที่สำคัญนะครับเราเองนะครับก็มีความต้องการที่จะให้ประเทศชาตินั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยจึงมีความชัดเจนครับว่า พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทาง พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองครับมีประเด็นที่สื่อบางสำนักนั้นได้เสนอข่าวว่า ได้มีการเจรจาในเรื่องของกระทรวงพลังงาน หรือกระทรวงต่างๆนะครับก็ขอยืนยันครับว่าขอให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยแก้ข่าวด้วยครับว่า ไม่ได้มีการเจรจา ในการที่จะต่อรองกระทรวงใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เนี่ยได้มีการตกลงในหลักการ ในการที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาล กับทางพรรคเพื่อไทยนี่คือสิ่งที่จะมาชี้แจง กับสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับส่วนเรื่องของการต่อรองกระทรวงพลังงานหรือกระทรวงใดๆก็แล้วแต่นะครับวันนี้เนี่ยยังไม่มีการพูดคุยถ้า มีการพูดคุยกันในในจุดนี้แล้วเนี่ยความชัดเจนเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสามสิบหกเสียงนะครับก็พร้อมโหวต ให้กับทางพรรคเพื่อไทยนะครับในการเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเข้ามาดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีครับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใหม่แต่ว่าก็เป็นพรรคการเมืองที่มีบุคลากรที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสสนะครับหลายท่านฉะนั้นจึงมีบุคลากรที่สามารถบริหารงานได้ทุกกระทรวงอยู่แล้วฉะนั้นการที่จะไปคุยเจรจาตรงนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่คณะเจรจาจะได้เข้าไปพูดคุย